จะเปิดป้อมปืน
มันให้ไปไหนต่อ
อะไรต่อ
เออยังไม่ขึ้น เดี๋ยวกูกดเองเดี๋ยวกูกดเอง เอ
แล้วใส่หน้ากากยัง
มาแล้วปล่อยสาร
ตัวนี้มา
ตายทั้งเมืองแน่มึง
ล้าง มาตัวนี้มาช่วยไง
นี่ไงตายไปดิ
ฆ่าเชื้อเอามาฆ่าเชื้อเลย
ตายไปดิ Resolution Chapter 4 Resolution Moscow
เอาอย่างเงียบกันเลยครับ
อ้าวว่าอยู่ว่าต้องถามอย่างนี้
We've been walking for miles.
<laughs>
It all looks the same.
Resolution
กลัวกลัวกลัวไงกลัวไง
Lost.
มาแล้วน้องๆ
เขาไม่มีผีโอ้โอ้เที่ยว เจ็บหูว่ะ หูฟังทับ
ตอนนี้เราต้องหนีจาก
Either way, we're
เชื้อนี้
We go to the metro station.
มันร้องใหญ่ เลย มันร้องอยู่ข้างในเอ้ยมันไม่ตายได้ไงอ่ะ
Start looking for a ventilation switch.
มันใส่ชุดไงพี่
เอ้ย
เฮ้ยเราต้องไปเปิดตรงนู้นนะ
ขึ้นมาหาแม่มึงเลย ตาย
เราต้องไปเปิดประตู
นี่ไงหัวแตก
เดินมาผิดทาง
นี่ไงของยอด
ไปไป
นี่ไงขี่หน้า ไม่เปิดไม่เปิดเดินมาผิดด้าน
คนละทางคนละทาง
เดินมาด้านนี้
แม่งใส่ชุดเลยไม่ตาย
นี่ไงสับสวิตช์แล้วเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้ว
เปิดพัดลมระบายอากาศ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เลือดเต็มผนังเลย
โอเค โห
ไประวังป้อมปืนนะป้อมปืนต้องทำยังไงอะพี่วิ่งข้างหลังมันเหรอ
E เดินไปแล้วก็ E เลย
After all this, I'm going to die from hunger.
โอ้ยเกือบตาย นึกว่าจะไม่กด
ช้าผมช้า
Honey cake. I can taste it.
นึกว่าจะหาปุ่มไม่เจอ
เราต้องหนีออกจากที่นี่นะ
ขา
เราต้องหนีออกจาก Moscow
What if there's a giant pink cloud ready to welcome us when we get topside?
ในมีของ อ่ะ ทำหนึ่งได้ปะ พูดอะไรกันวะ เฮ้ยมีถุงระเบิด
โบร นี่ไงอยู่เนี้ย มีเลื่อยอ่ะ มีเลื่อยกับมีเอ้ยอีเคมีเอเค
เฮ้ยเสียงมันจะมากันแล้วว่ะพี่
ใช่มันมาแล้ว
นี่ไงมาลองกันอยู่นะ ขอยิงกระบาลสักทีหนึ่งได้ปะ
เฮ้ยใครโดนอ่ะ
เฮ้ยเจ็บอ่ะ บอดบอดบอด
โอ้ยอยู่หลังท้ายยังเจ็บอีก
นี่ไงมีกระสุนแล้ว
อยู่หลังท้ายมันยังเจ็บอีกนะ
M16 ก็ได้ไว้สัตว์
เอ้ยแม่เอ้
ยิงยิงผมฟันหลังอยู่
ย
มายังพลทหาร ต้องให้ใช้บาเลตไหม
นี่ไงล่ะ
เรียบร้อยเจ็บคู่กู้โลก
กระจายเลย เติมยาเติมยาหน่อย
เกิดมาพลทหาร โอ้โห
อะไรกันครับ
วันนี้
เนี่ย
This is a production facility.
เติมยา อะไรวะผมเดินมาตั้งนานแล้วพวกพี่ยัง เออระเหยลอยชายอยู่ เลย
This was intended to fight zombies.
เยเค
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
ไปช่วยบอทไอ้สัตว์
ตายปล่อยมันตายไป
ใจร้ายอ่ะ
เออทำไมใจดำอย่างนี้วะ
ใจร้าย
เปิดดิ
เออก็ไม่เปิดอะ
The tunnels.
โอเค เราต้องออก จาก
Looks like you were right, Oksana.
ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวบอดรอบอดก่อนดิ
โอ้โหแล้วบอกให้ปล่อยมัน
รอแม่งละไอ้สัตว์
ไม่ผมเติมยาให้มันก่อน
มึงจะเอาไงกันแน่ ต้องเติมแล้วปล่อยมัน
สงสารมัน ทีอย่างนี้ก็ปล่อยมันนะทีเมื่อกี้ก็วิ่งไปช่วยนะ
เฮ้ยมันมาแล้วพี่
เพื่อน ทีเมื่อกี้เราบอกเพื่อนรักเพื่อนรัก
ใครบอก
บาเลต เลตบาเลต ต้ม ต้มต้ม
ทีเมื่อกี้บอกเพื่อนรัก
โอ้ยโดนกูโดนกู
ทีเมื่อกี้บอกเพื่อนรัก เฮ้ยบอดเพื่อนรักเลยไปช่วยบอดเพื่อนรักหน่อย
มีแค่นี้เองเลย
เฮ้ย
มีแค่นี้เองเลย
บูมาบูมา
เหี้ยนี่ชอบวิ่งตัดหน้าปืนที่ผายเลย
เออว่ะก็ฝัง
ทำไมไม่เล่นพับจีวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอบหน้ามึงรอบหน้าเล่นพับจีเลยนะ
มีตัวข้างล่างเลย นี่นี่
ชอบจริงๆเลยพี่อย่างนี้เนี่ย
นี่ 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 PUBG ผมใส่ซุ่มผมอ่ะไม่ออกมาให้เห็นง่ายๆหรอก
มาดิมาดิลูก เฮ้ย เฮ้ยไอตัวร้องอยู่ข้างหลังเออช่างแม่ง ไปเถอะ
Is it really necessary?
ไปครับ ลูกกระสุนกันจะหมดแล้วนี่ว่า เห็นละ
ทำไมตรงนี้ไม่ใช่
What do you need us to do?
There's a control room at the end of the platform. Get to it.
โอเคเราถึงสถานีแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องสับไฟ อย่างแรกที่เราต้องทำคือ เก็บยา
เพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะปิดสถานีหัวลำโพงอย่างถาวรนะครับ
ไม่ใช่แหละไม่ใช่ละ
อ้าวใช่ดี
เราอยู่ Moscow
I'm in the control room.
ดังนั้นเราจะไปสับไฟ
ก็สถานี สถานีนี้เหมือนสถานีในอันนี้เลยวะ
โอเคสับไป เรียบร้อย
Okay, what now?
ไม่ต้องมาแอบหรอกไอ้เฟอร์ นี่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 จริง
Both Find the room
ยิงให้กระโหลกเละนี่
above the door.
แขนขาดยังวิ่งอยู่นะ
อืม
All guns on the ball! The bull is down.
เจอสะพานเต็มเลย
Hey, watch your shots! Rest in peace. I'm reloading!
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง เราต้องไปเปิดไฟอีกนี่ว่ะ
เพราะฉะนั้น เราต้อง เราต้องไปสถานีกลางบางซื่อเลย
เนี่ย มาแล้ว ตามมา
Svetlana, I found it.
Where is it?
Lower level on the left side.
ต้องลงไปข้างล่างไม่ใช่เหรอพี่จะขึ้นมาข้างบนกันทำไมอ่ะ
Of switches, one on each side of the room.
เอาแม่ให้กูไปสับไฟอีก
To the different platforms in the station. Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just found.
เรียกตัวเดิมไม่มา
เฮ้ยมานี่มานี่มา
มาดิพี่ เอายางคนละฝั่งอ่ะ
The room was on the lower level,
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
That switch L1
เดี๋ยวพี่ไปสาพัง
เฮ้ยใครโดนอะ L1 โอเค L1
Power down. Take out the screen!
อืม ข้างบนตัวใหญ่ สาวโดนตัวใหญ่ตบแน่เลย
ไม่โดนไม่โดน
Screamer down!
เรียกเหรอ เรียก โอเคเราต้องไปสับข้างล่างต่อ
Reloading!
ขอหน่วย
เฮ้ย
คุ้มครองหน่อย
โคตรเฟี้ยวเลย
That's it.
ขอทหาร
ทีม
Clear.
คุ้มครองหนึ่งนาย
ข้างล่างล่างล่าง
พลทหารคุ้มครองหนึ่งนาย
เราต้องไปสับ
Let's go
ไอ้ไฟ
It's green.
Let's go Let's go Let's go
Inside the service room. There should be a button.
โอเคกดแล้วเรียบร้อย
ยิงยิงโอ้ยเกือบตาย
Now repeat the
ยิงเพื่อนตัวเอง
Find the next service room red light.
โอเค เคลียร์
เราต้องไปสับไฟตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวรอ
ข้างหลังมา
รอ
อืม
Let's just get this done.
เฮ้ยใครปาระเบิดวะ
พี่
Creeper down.
มึงมาอาจจะมา อันนี้ใช่ไหม ตัดแขน
วาเซน อยู่เฉยๆดิ
ตัดขา ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ตัดหัวอืม
คุณครับ
อือ
โอเคต่อไป fuel room เราไปที่ห้อง fuel room แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็ขอเข้าห้อง fuel room ก่อน โอเค
We've got one on the ground.
เอ้ยใครอ๋อ บอดล้ม
บอดบอดบอด
เดี๋ยวจะช่วยเอง
Let me take a look.
ดู
Keep your head down this time.
ขอตามมาหนึ่งคน คุ้มครองหน่อย ต้องไฟ fuel room light
โอ้ยกู
Svetlana, I found it.
Where is it?
เอา
ตานัดยิงหลังตานัดยิงหลัง ยิงหลังมีดฟันมีด
Lower level, right side.
ฟันหลังมีดฟันหลังตานัดตานัดตา นัด
Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just found.
ได้ไหมได้ ไหม โอเคเขาบอกว่า activate to magnetic เอ้ย control โอเคเราต้องกลับเข้ามา แล้วให้กูสับอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
The room was on the lower level,
อ๋อมันให้ สับ
right side. That switch R1 in the control room.
R1 โอเค R1 โอเค
Powered up.
อ้าวเฮีย โอเค R1 เรียบร้อย
I'm reloading.
โอเคก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปสับ สวิตช์ ทีม
It's green.
ไปแล้วไปแล้ว
Inside the service room. There should be a button.
โอเคกดละ
Push it.
It's done.
Excellent. Now repeat the process. Find the next service room with the red light.
เฮ้ย มาอีกแล้ววะ เชี่ยนี่มาบ่อยวะ
Why are we doing this now?
<coughs> แล้วผมมีบาเลต
I held off as long as I could. I had to give you a chance to get out.
อยู่ข้างบนอ้าวไอ้เหี้ย
Kill that screamer!
ไอ้เหี้ยตะปูตะปูตะปูโอเค กิมเมอร์
Reloading!
ตัวเรียกอยู่ข้างบน
I'm surrounded!
เดี๋ยวนะ
เราไม่เรียกเราไม่เรียกดิเราไม่เรียกดิ
ใครดาวใครดาว
ใครลงมาบอดล้มอีกแล้ว
โอเคต้องไปสับฟิวด้านบน เชี่ยเอ้ยไหลขั้นตอนจากวะ
ด้านบนผมอยู่ เดี๋ยวผมคุมการให้ด้านบน อ่ะ
End of the line, creep.
โอเค
Svetlana, I found it.
ไอ้เชี่ย ให้กูลงไปข้างล่างอีก
On the left side.
ให้ดาวอีกแล้ว
บอดล้มพี่
ไหวไหมน้อง
เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย
The room was on the upper level, left side.
Left side
เล็บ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  เล็บ
L2 in the control room.
L2 โอเค
Should have power now.
อายหมีเฮล
เดี๋ยวนะเหมือนจะ
เฮ้ยข้างหลังเข้า
ข้างบนข้างบน ไปต่อข้างบนครับ
ตัวร้องตัวร้องตัวร้อง
Screamer is dead.
อุ้ย ตามกูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
It's green.
กูไม่อยากดัง
Go inside the service room.
แป๊บนึง
ใครยิงผมวะ
Push it. One more.
อุ้ยแดงแล้ว
Svetlana, we got the rope.
มีคนยิงผมครับผม
That's going to pull in the gas. Now get out! Up the escalators!
โอเคเกียร์เต้า
ยิงสี่ห้าเนี่ยเมื่อกี้
Very nice.
โอเค ทางผ่านแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นบันไดมาลูก Come on เฮีย
เฮ้ยโอ้โห หลังพี่
เอาเฮีย ไม่ได้ดู แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว กดเร็วกดเร็ว โอเค
Rest in peace.
โอเค
I'm reloading.
เปิดดิเปิดดิ
โอเคเปิดแล้ว
เปิดดิเฮ้ย
อ๋อ เออ โอ้ยขอยาก่อนกูแดงแล้ว
So good to see you.
Helicopter is on its way, but we have multiple swarms closing in. We need to set up a perimeter. Doctor, keep your head down until this is over.
I can help fight them.
I gave you an order, Doctor.
โอเคยาอยู่ตรงนี้นะ
ไหนพี่
นี่ตรงพี่ตรงพี่
Lord, let this be the last time.
วสินวสิน วสินเอายายัง
ยังพี่หาไม่เจอ
นี่อยู่ตรงนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเติมเลยกดเติมเลย
เติมไม่ได้ยังไม่ได้ต้มเลย
เออดี ต้มปะ กดแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่งดียังไม่ตั้งป้อมปืนเลยเก็บก่อน
ไม่ทันละ
ป้อมปืนพี่ไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลย
เฮ้ยสดอยู่แล้วอ่ะสดอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เอาอะไรเลย
แน่นอนสดอยู่แล้วด้าน Screamer เปิด มันตั้งให้หมดแล้วน้อง
ยังผมเก็บมาอยู่เนี่ยผมเก็บมาตั้งอยู่
แม่ไม่เห็นเลยน้อง แล้วหน้า ไม่เยอะไม่เยอะ
All right. Grenade going out! Today is a good day.
ไม่เยอะเลย เอ้ยใครเปิดไฟโดนกูวะเนี่ยโหล
Okay.
อาใครเอาอาร์คเปล่า
เหี้ยโดนปืนไฟกับตายเมื่อกี้
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่ใครทำอ่ะ
ใครอ่ะขีดอ่ะใครอ่ะ
ไม่รู
โอ้ โห้ ถือปืนไฟคนเดียวเลย มาแล้ว
ก็มาเลยครับน้องๆรู้จักแลมโบ้เก่าปะแลมโบ้เก่าอ่ะรู้จักปะ
Rest in peace.
พวกคุณคงไม่รู้จักแลมโบ้สิ ดาหน้าเขาก็ไม้หมดเลย
I'm reloading.
เฮ้ยปืนนี่แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
เหมือนจะมีตัวมา
Creeper down.
เฮ้ยข้างบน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  ฝั่งซ้าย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 
ปะ
เอ้ยข้างบนข้างหลังหลังเข้าเต็มเลย
อะไรวะ จากข้างบนหรือจากข้างหลัง
เนี่ยข้างหลังบนบนบน ข้างบนข้างหลัง ออกมาเด้
Today is a good day. Reloading.
ก็ไม่ขนามือหรอกนะ
ข้างนอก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 ห้องนี้
Lord, protect us.
โอ้โหเตะมาแล้ว ก็ไม้หมดเลยดิครับโอ้โหฝั่งนู้น
นิดหน่อยนิดหน่อย
Rest in peace.
Keep your eyes open for a
I'm reloading.
หลังจะเข้า
freak.
ไป
ใครยิงผมอีกแล้ววะเนี่ย
มึงมาขวางทางปืนกูยิงตัวนั้นอยู่
โอ้
อ้าวใครดาวอ่ะ เฮ้ยต้องคุ้มครอง นาตาชาเอ้ยผ่านแล้วโหลเข้ามาเร็วถอยมา เอ็ม เอ็ม
เดี๋ยวเราไปเราไป
ไอ้เหี้ยบอทเป็นซอมบี้
Reloading.
เข้ามาดิ เออ
Call it divine intervention or
แล้ว
somehow we had survived.
Moscow
It would be a long time before we returned.
โหเหี้ยอย่างเยอะเลยอะ
And when we did, it would not be this city.
อันนี้เหลือกี่เมืองพี่ก๊อฟสองเมืองปะ จบแล้ว
จบแล้ว
จุดเค
Moscow
สามศพอ่ะสามศพอ่ะ พี่เบียร์บอกสามศพอ่ะ